เฮ้ยเธอน่ะไปทำอะไรที่โรงแรมกันเหรอ
นายนายนายไปเห็นอะไรมา
ถ้าเธออยากรู้ก็ตามมาสิ
นาย นายไปเห็นอะไรมากันเนี่ย
เธอก็ดูเองซะสิ
บ้า บ้าน่ะ นาย นายไปเอาลูกนี้มาจากไหน นายต้องการอะไร
นี่ถ้าไม่อยากให้เรื่องแดงแล้วก็นะ ช่วยงานอะไรฉันหน่อยสิ ฉันมีงาน อยากจะให้เธอช่วยนะ
งาน งานอะไร นายต้องการให้ฉันช่วย ช่วยงานอะไร
อ่า เข้ามาได้
ขอขออนุญาตนะคะ คือเออิจิฝากหนูมาเอาของนะคะ
อ๋อ ของนั่นเองสินะ สักครู่นะ
ขอโทษนะคะ มันมันจะเป็นจริงนะคะ หนูขอโทษนะคะ
ผมก็แค่อยากจะเอาผลสอบมาให้พ่อผมดูนะ เผื่อท่านจะดีใจสักนิดนึง